สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาฝ้าหนาๆโอ้โหเป็นมานานมากท้อกับชีวิตมากไม่อยากรักษาแล้วนะคะ แล้วก็กลัวแพ้ด้วยถ้าเกิดจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆ จอยอยากให้ได้ลองตัวนี้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะนิสิตครีมเกลือชมพูค่ะ ครีมแก้ฝ้าแบรนด์ไทยตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสามารถสลายฝ้าได้ ฝ้าที่เป็นมานานแก้ปัญหาไม่ได้สักที แต่ตัวนี้นะคะ แก้ตอบโจทย์ได้ถึงต้นตอเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนใช้อย่างต่อเนื่อง ฝ้าของคุณจะค่อยๆ จางลงได้จริงค่ะ นิสิตครีมตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะแก้ฝ้าได้นะคุณผู้ชม แต่เขาไม่มีอันตรายใด ๆ เลย ไม่มีสารเคมีอะไรที่ไปทำร้ายผิวเราเลยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิว แม้กระทั่งผิวที่แพ้ง่าย เราขอย้ำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ วันนี้จอยจัดโปรให้ค่ะ เซ็ตสุดคุ้มค่ะ 5 แถม 1 ในราคาหลักร้อยค่ะ เพียง 990 บาทเท่านั้นเอง เอาไปเลย 5 กระปุกแถมสบู่อีก 1 ก้อน โอ้ได้ถึง 6 ชิ้น ราคาชิ้นหนึ่งไม่ถึง 200 เลยนะคะ มาใช้กันเลยค่ะ แล้วก็สั่งซื้อกดมาได้เลยค่ะ สิวฝ้ากระจะได้หายจะได้จางลงและผิวหน้าสวย สั่งกันเข้ามาเลยนะคะ หรือหาซื้อได้ที่ CJ และวัตสันทุกสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ เพียงกระปุกละ 290 บาทเท่านั้นเองค่ะ